สวัสดีกันยามเย็นครับพี่น้อง โอ้ย สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ จุกกระผมเอ็กดัมซิ่งนะพี่น้องนะ วันนี้ไม่ได้ออกบ้านนะครับ เนื่องจาก เขาไม่ให้ออก <laughs> ขายของ สวัสดียามเย็นครับทุกคน สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านครับ เย่ อยู่กับผมเอกน้ำซิงครับ หัวถึก <laughs> ก็ อยู่บ้านมืดมือมันนี้ นั่งขายของ
ไม่เห็นเชือกว่าหมาเนี่ย
ชาร์จหมา
ยายเหมยยายเหมยไม่มีบัญชีเหรอ
นี่ครับก็ ทำไมเอ็กดัมซิงไม่ออกไปถ่ายคลิปด้านนอกนะครับผม
มันเอา มาใช้แล้วเหรอ เดี๋ยวตั้งใจหาก่อนแป๊บนึง
ก็ช่วงนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ เขาก็ไม่ให้ออกละ
โอ้ยนี่เดี๋ยว
เนี่ย
บวก 20อ่ะ
ลูกค้าก็ตอนนี้ขายของครับ ก็เอาเชือกแดงมากั้นแล้ว
โอ้ยแต่เส้นดูจังสี่ละหาซื้อมาเจอ
ไม่ ให้ลูกค้านะครับเข้ามาเลือกด้านในนะครับ เพราะช่วงนี้กำลังมาแรง
อีลูซี่มันไปไหนเนี่ย
นอนบ้านมืดมือ
หนูนอนอยู่เสื่อน่ะมันกระโดดข้ามหนูน่ะอีลูซี่
จน ตื่นแล้วตื่นอีกเนี่ย
บอกว่ามึงเข้ามาได้ไงมึงไม่เห็นเชือกแดงเหรอ
เจ๊นั่งขายของตรงนั้นครับ นี่ครับวินติขายของใหม่
ลูซี่
เอาพวกขนมมาไว้ด้านนอกเลยนะพี่น้องนะ เนี่ยช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปเท่าไหร่นะครับทุกคน เพราะเนื่องจากก็โรคกำลังมาแรงเนาะพี่น้องนี่ก็ไม่ให้ลูกค้าเดินเข้ามาด้านในนะครับ ให้ยื่นของด้านนอกเอา นอนมืดมือ พี่น้องเดี๋ยว FC ก็บอกเอ๊ะทำไมเอ็กดัมซิงไม่ลงคลิปมั่งอะไรมั่งครับ คลิปนี้ก็จะมาเจรจานะพี่น้องนะ ทำไมถึงไม่ได้ถ่ายคลิปครับ ขนาดเขาอยู่ใกล้ๆก็ยังไม่ได้ไปนะครับผมเนื่องจากก็ มีความเสี่ยงสูงนะครับตอนนี้ครับที่หมู่บ้าน
แม่น้ำมันหอยขวดใหญ่เท่าไหร่นะ
นะครับอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำก็กิน นมครับนี่ครับนมเอ็กดัมซิ่งกิน <laughs> ทั้งวันพี่น้อง โอ้ยเบื่อเดบาทเนี่ยออกจากหมู่บ้านไม่ได้ครับเดี๋ยว FC บอกเอ๊ะทำไมไม่เห็น ลงคลิปให้ FC ได้ดูเลย นี่ครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยกันครับ ก็เหตุนี้ก็ไม่อยากให้มันเกิดนะครับ
อันนี้มาตรการความปลอดภัยใช่ไหม
ขายของมิติใหม่ พี่น้อง นอนเพิ่งตื่นครับ นอนทั้งวันครับ นอนทั้งวันจริงๆวันเนี้ย เนาะ
52 บวก 5 บาท 69
นอนตั้งแต่เที่ยงตื่นตอนเย็นครับ
เอาลูกอมไปบาท
แก้ว
2 เม็ดบาท
พี่น้อง
นี่นะ
ภาพลักษณ์จากแม่ค้านะ
อันนี้2 บาท
โอเค พี่น้องก็ เมื่อกี้อยู่ด้านนอกนะครับเมื่อกี้เดินเข้ามาด้านในแล้วเนื่องจากก็ พี่น้องไงอยู่บ้านอีกแล้วไม่รู้จะกี่วันนะครับช่วงนี้ ก็ ฝาก FC ทุกท่านครับแล้วก็อย่าลืม เอ็กดัมซิงด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีคลิปน้อยลงนะครับ เย้ แก้ว แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็ไม่อยากให้มันเกิดนะทุกคน โอเคครับ คลิปนี้สั้นๆ บ๊ายบาย จุ๊บๆ